อย่างน้องหนูคนเดียวเท่านั้น
ค่ะ หนูจะไม่ให้ใครรู้เลยค่ะ
แล้วน้องหนูมีกระดาษกับปากกาหรือยัง
มีค่ะ หนูจะไปเอาให้นะคะ
จ้า ถ้าอย่างนั้นนี่เดี๋ยวพี่หวานขอไปทักทายคุณแม่ก่อนนะคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
น้อยจ้าช่วยหยิบมันฝรั่งให้หน่อยจ้า
อุ๊ยขอโทษค่ะ หนูลืมหยิบลงมาจากรถนะคะ
อ้าวก็ไปรีบหยิบมาสิ
ค่ะค่ะค่ะ เชิญค่ะ
เร็วจัง อ้าวคุณหวาน มานานหรือยังคะไม่เห็นเด็กมาบอกเลย
เพิ่งมาค่ะ ทำอะไรอยู่ล่ะคะ เอ๊ะไม่อยากรู้เลยนะคะเนี่ยว่าคุณทิพย์ก็ชอบเข้าครัวกับเขาเหมือนกัน ทำไมคุณวิทย์ไม่เห็นเคยเล่าให้ฟังเลย
ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ช่วยยืนหนูไว้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเป็นใครใครก็ช่วยทั้งนั้นละค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ เราก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันด้วย น้องหนูเนี่ยเขาก็เป็นลูกแท้ๆของคุณวิทย์
ได้แล้วค่ะ
จ๋า
ไปนั่งเขียนที่หน้าบ้านกันเถอะนะคะ
ค่ะ
พี่น้ำหวานมาทานข้าวกับหนูทุกวันก็ดีสิคะ
พี่หวานเขางานยุ่งนะลูกอย่าไปกวนพี่เขาเลยนะจ๊ะ
ถ้าพี่หวานว่างเนี่ยจะรีบมาหาน้องหนูทันทีเลยดีไหมคะ แต่ไม่รู้ว่าคุณทิพย์เนี่ยจะยินดีต้อนรับหรือเปล่า
คุณแม่คะชวนพี่น้ำหวานเคยมาเที่ยวบ้านเราอีกเถอะนะคะ
ได้จ้ะ
ย่าคุณแม่ใจดีที่สุดเลย ไปกันเถอะค่ะพี่หวาน
ขอบคุณครับ
ทานสิคะน้องหนู น้องหนูต้องทานเยอะๆนะคะ
พี่น้ำหวานก็ทานเยอะๆนะคะ
โถอ้ามเก่งมาก อืม อืม
คนกินน้อยร่างกายไม่แข็งแรงใช่ไหมคะคุณแม่
น้องหนูนี่น่ารักจังเลยนะคะ แหม ถ้าพี่หวานมีลูกอย่างน้องหนูเนี่ยนะ พี่หวานคงรักตายเลยอ่ะหืม
หนูก็รักพี่หวานเหมือนกันค่ะ
โถ ถ้าอย่างนั้นมาเป็นลูกพี่หวานเอาไหมคะ หืม
คุณหวานพูดจริงป่ะครับเนี่ย ถ้าพูดจริงนะผมยกยายหนูให้เลย
เอ๊ะหนูมีคุณแม่เลยไหมคะ หนูจะเป็นลูกพี่หวานได้ยังไง
พี่หวานพูดเล่นนะคะ คุณทิพย์คงไม่ว่าอะไรนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มีคนรักยายหนูเนี่ย ยังไงก็ดีทั้งนั้นแหละค่ะ
พี่หวานขาอิ่มแล้วอย่าเพิ่งกลับนะคะ ดูการ์ตูนกับหนูก่อน
ได้สิคะ แต่ว่าถ้าการ์ตูนจบดึกเนี่ยพี่หวานคงต้องขอค้างที่นี่นะคะ
ได้สิคะ เย้
อ้าว มา นานหรือยังคะ
ก็สักพักหนึ่งแล้วครับ ผมมีเรื่องด่วนอยากจะรีบคุยกับคุณหวานให้เร็วที่สุด คุณหวานครับ ผมต้องการความมั่นใจนะครับ แค่คุณหวานรับปากผมเท่านั้นน่ะผมจะรีบจัดการเรื่องผมกับปากกาให้เร็วที่สุด
อ๋อ นึกว่าเรื่องอะไร ยังไม่คุยตอนนี้ได้ไหมคะหวานไม่อยากพูดถึงมัน
แต่มันจำเป็นนะครับ ผมอยากจะรู้ว่า คุณหวานคิดยังไงกับผม ก่อนที่ผมจะตัดสินใจทำอะไรลงไป รับปากผมสักนิดก็ยังดี มันสำคัญกับผมมากนะครับคุณหวาน
หวานบอกแล้วไงคะว่าหวานยังไม่พร้อมยังไม่อยากคุยตอนนี้ทำไมต้องคาดคั้นหวานด้วยอะคะ แต่ละคนนี่คิดได้แค่นี้หรือไงอะ
นี่หมายความว่ายังไงเนี่ย นี่มีใครมาชิงตัดหน้าผมไปก่อนใช่ไหม มันเป็นใคร แล้วคุณหวานตอบมันไปว่ายังไง
นี่คุณไม่มีสิทธิ์มาใช้น้ำเสียงแบบนี้กับหวานนะคะ เพราะว่าหวานไม่ใช่ทหารใต้บังคับบัญชาของคุณน่ะ
คุณคุณหวานครับ คุณหวานผมขอโทษ
ทำไมมานั่งอยู่คนเดียวล่ะ นอนไม่หลับเหรอจ๊ะ
นั่งคิดงานไปเพลินๆนะคะ
นี่ทิพย์จ๊ะ ดูดูไปแล้วนะ ลูกเรากับคุณหวานเนี่ยเข้ากันได้ดีเลย ท่าทางเขาจะรักลูกเราเหมือนกันนะ
ค่ะ
คุณเห็นด้วยกับผมแล้วใช่ไหมว่าเขาเป็นคนดี อืม แล้วถ้า ถ้าผมจะขอให้คุณยอมรับเขา คุณจะว่าอะไรไหม
อืม ยอมรับในฐานะอะไรล่ะคะ
คุณก็รู้ว่าผมหมายความว่ายังไง ผมสัญญานะ ว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องวุ่นวายเด็ดขาด อะไรที่เคยเป็นของคุณ ก็จะเป็นของคุณเหมือนเดิม
แน่ใจเหรอคะ แล้วตัวคุณล่ะ ยังจะเป็นของฉันคนเดียวเหมือนเดิมอีกเหรอคะ แล้วฝ่ายนั้นน่ะ เขาตอบตกลงกับคุณแล้วหรือยังคะ
ยังนะครับ คุณหวานก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้ และผมก็ดูเขาไม่ออกเหมือนกันน่ะ แต่ผมเชื่อนะ ว่าถ้าคุณไม่มีปัญหา เรื่องอื่นผมจัดการได้
แปลว่าที่คือตัวปัญหาอยู่คนเดียวงั้นสิ
ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
ถ้าคุณต้องการแบบนั้น คุณคงต้องเลือกคนใดคนหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
นี่คุณท้าผมเหรอ
เปล่าค่ะ แต่ทิพย์ทนมีสามีร่วมกับคนอื่นไม่ได้ ถ้าครอบครัวจะต้องแตกทิพย์ก็ไม่ทน เพราะนั่นไม่ใช่เป็นการปกป้องครอบครัว แต่มันเป็นการสิ้นท่า ทิพย์ไม่ใช่คนแบบนั้น เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกค่ะ
จะทำเรื่องง่ายมันเป็นเรื่องยากเลย
เหงา โลกนี้มันช่างเงียบเหงา มีแต่มันช่างเงียบเหงา มีแต่เงา ที่คอยเป็นเพื่อน
ทำไมต้องให้เขาไปด้วยล่ะคะ
เอา ก็เขาเป็นพ่อของเรานะลูก เขาไปกับเราด้วยก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยนี่นะ
แปลกสิคะคุณยาย แต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยนะคะหวานไม่เห็นเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่อยากจะเจอหน้ากันด้วยซ้ำอ่ะ เหมือนบอกแล้วไงคะ ว่าไม่ต้องมาชดเชยอะไรให้กับหวานหวานไม่ต้องการ แล้วมันก็สายเกินไปแล้วด้วย
หวาน ฟังแม่ก่อนนะลูก แม่ยอมรับว่าเมื่อก่อนเนี้ยแม่โกรธพ่อเขามาก แต่เดี๋ยวนี้เราสองคนปรับความเข้าใจกันแล้วนะ
ใช่จ้ะ ถึงจะไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้ว แต่ก็เป็นเพื่อนกันได้นี่จ้ะ
เพื่อนกันน่ะเหรอคะ คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยนะคะ หวานไม่ได้โง่นะคะคุณป้าใหญ่ หวานรู้นะคะว่าทุกคนไม่เห็นด้วยกับการกระทำของหวาน ก็เลยหาทางกันช่วยแก้ไขปัญหา ไปปรึกษาจิตแพทย์มาหรือไงคะ หวานขอยืนยันนะคะว่าหวานไม่ได้ทำอะไรผิด และหวานก็รู้ตัวเองว่าหวานทำอะไรอยู่อะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องช่วยกันสร้างภาพฉากครอบครัวอบอุ่นให้กับหวาน
อันนี้ no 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 ลูก พวกเราเนี่ยนะไม่ได้ set up อะไรทั้งสิ้นนะ พวกเราเนี่ยอยากไปเที่ยวด้วยกันจริงๆนะลูก
หวานก็อยากจะเชื่ออย่างนั้นเหมือนกันค่ะคุณป้ากลาง
เอาละเอาละ เอาเป็นว่ายายอยากจะไปเที่ยวกันแล้วกัน นะ แล้วยายก็อยากจะไปดูบ้านพักของเราด้วยเพราะว่าไม่ได้ไปดูนานแล้ว หวานจะไปกับยายได้ไหมล่ะ
ช่วงนี้หวานติดถ่ายละครนะคะคุณยายไม่รับปากนะคะ
แต่แม่โทรเช็คแล้วเขาบอกคิวหวานว่างสามวันไม่ใช่เหรอลูก
โทษนะคะ ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่น้ำหวานคะนี่หนูเองนะคะ
อ้าวน้องหนู ว่าไงจ๊ะ
พี่น้ำหวานว่างหรือเปล่าคะหนูเหงาเหงาใครๆก็ทิ้งหนูไปหมดเลย
โถเหงาเหรอคะ งั้นไปเที่ยวกับพี่หวานไหมวันนี้พี่หวานว่างนะ
จริงเหรอคะพี่น้ำหวานใจดีจังเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่หวานไปรับน้องหนูที่บ้านดีไหมคะ จ้าบ๊ายบายค่ะ
ใครโทรมาเหรอยายหวาน
ลูกคุณสุวิทย์นะคะ แกติดหวานแจเลยนะคะ ช่วงนี้แกคงปิดเทอมไม่มีอะไรทำอะค่ะเหงามั้งคะ เลยโทรมาอ้อนหวานให้พาไปเที่ยว งั้นหวานขอตัวก่อนนะคะ
รักนั้นก็คือรัก รักไม่มีเหตุผลแม้ว่าคนสองคนไม่เหมือนกัน